สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องนานีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Sakura School Simulator ค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงหนังชีวิตประจำวันตอน ไปรับแมวตัวใหม่ค่ะ ไปกันเลย แต่ก็ว่าไปนะ วันนี้ก็ไม่ว่างซะด้วยสิ ต้องทำงานตลอดเวลาเลย จะว่าไปไปรับแมวตัวใหม่มาเป็นเพื่อนกับเมโลดี้ดีกว่า เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะกัน เปลี่ยนชุดเสร็จละ อาบน้ำก่อนเลยละกัน น้ำก็ร้อนร้อนนิดหนึ่ง เอาชุดไหนดีนะ เอาชุดไหนดีเนี่ย อ๋อ เอาชุดนี้ดีกว่า เอาชุดนี้แหละน่าจะดี ไปทำผมหน่อยดีกว่า วันนี้เอาทรงผมไหนดีนะ เอาทรงผมนี้ดีกว่า ทำผมอันนี้ไปแล้วกัน นี่เจ้าเมโลดี้ เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกไปนึง แกจะมีเพื่อนตัวใหม่นะ โอเคเจ้าเมโลดี้ นั่งลงซะ ส่วนดอกไม้ยังดีเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ขับรถก่อน ไปทางไหนกันแน่แล้วเนี่ย ไปทางไหนแล้วนะ เสียงรถดังชะมัดเลย รถนั้นไม่ค่อยมีน้ำมัน เอารถนี้ซะดีกว่า น้ำมันไม่ไม่เปลืองด้วย ทางนี้ริมทะเลสวยจังเลย แล้วรถก็เสียงดังจังเลย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงแล้วเนี่ย ซับซ้อนจังเลยที่นี่ ขึ้นไปแล้วกันนะ เฮ้ยรถถอยหลัง เอ้ยรถถอยหลัง ทางนี้เนินขึ้นยากจังเลย ใกล้น่าจะใกล้ถึงแล้วนะเนี่ย มีสองทางให้เลือกทางไหนดีล่ะเนี่ย เอ้ามันก็เหมือนกันนี่นะแล้วทำทางแยกไปทำไม เฮ้ยน่าจะถึงแล้วนะเนี่ย สวยชะมัดเลย จอดรถตรงไหนได้บ้างนะเนี่ย เอ๊ะเออ โอ้ยรถตกกระลุก โอ้ย หาที่จอดรถได้ละ วิอยากลองเข้าไปจัง ที่นี่สวยชะมัดเลยเนี่ย เอ๊ะที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะ วิ่งไปไปเอารถก่อนละกัน ว้าวที่นี่สวยมากเลย โอ้ ก็ก็ก็ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ว้าว เอิมใช่คุณมาเชลหรือเปล่าคะ อ๋อใช่ค่ะ อ๋อ แมวคุณสนใจแมวตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อ๋อค่ะ ตอนนี้น้องน้องน้องน่าจะ เงียบสงบแล้วนะคะ อ๋อค่ะ สามารถซื้อของไปให้แมวกินได้นะคะ อ๋อค่ะขอซื้อสามอย่างแล้วกันนะคะ อ๋อโอเคค่ะอยากดูแมวตัวไหนก็ไปดูได้เลยค่ะนะคะ อุ๊ยไม่ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นหนูเลยนะคะ อ๋อแมวมันอาจจะเล่นนะคะ แมวน้องแมวน่ารักจัง ไว้ตรงนั้นจุดหนึ่ง อุ๊ยน้องแมวฉันขอโทษนะ วางไว้อุ๊ยกดผิดกดผิด วางไว้ตรงนี้จุดหนึ่ง น้องแมววางไว้ตรงนี้ ให้น้องแมวหน่อยนะกัน ฉันจะตัดสินใจว่าฉันจะซื้ออีกสองตัวนะคะ อ๋อโอเคค่ะ เอาแมวตัวไหนดีนะคะ แมวตัวสีขาวนี่น่ารักจัง มีน้องแมวกระโดดด้วย ตัวนี้หนึ่งตัวละกัน แล้วก็ตามฉันมานะ เฮ้ยนี่ตัวสีเทา ก็น่ารัก เอาตัวสีเทาดีกว่า นะ เสียงอะไรเนี่ย โอเคได้ไปอยู่ที่ใหม่กันแล้วนะ เนี่ยเดินตามฉันมา แมวนี่ก็เดินช้าจัง ได้เวลากลับบ้านและไปน้องแมวกลับบ้านกันเถอะ